ก็สวัสดีทุกท่านครับผมพบกันคลิปนี้ก็จะมาให้ดูนะครับฝาที่ลูกค้านำมาซ่อมนะครับ ก็เป็น AO9C นะครับผม เนี่ยช่างเขาก็ปาดออกจุดหนึ่งเลยนะครับ ก็ปาดเยอะไม่ดีครับตรงนี้มันมีเฟืองนะ เราต้องปาดให้น้อยที่สุดนะครับถ้าปาดเยอะมันจะ ทำให้เฟืองขบนะครับเฟืองไม่หมุนนะ พอเฟืองไม่หมุนแล้วบัดทีนี้เวลาไปประกอบมันก็ประกอบไม่ได้นะครับ ถ้าจะเสริมประเก็นหนาก็ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ช่างเขาก็ พยายามปาดให้น้อยที่สุดนะครับผม ซึ่งเทคนิคในการปาดก็แล้วแต่ที่นะครับใครส่งซ่อมที่ไหนก็ พยายามเน้นนะครับผมเน้นโรงกลึงให้เขา ปาดหน้าให้ ทางเฟืองนี่ออกน้อยที่สุดนะครับผม แนะนำเลยตัวนี้ เพราะว่า ถ้าไม่บอกก่อนถ้าเกิดเขาปาดไปเยอะๆเนี่ยเราไปเสริมประเก็นนี่มันจะมีปัญหา ภายภาคหน้าได้นะครับ อันนี้มันแตกนะครับมันแตกนะครับแต่ระหว่าง ID เสียนะครับ วงใหญ่ๆเอา ID นะครับวงเล็กก็ไอเสีย นะครับ มาซ่อมแล้วเราก็ก่อนจะมาถึงจุดนี้มันต้องผ่านการอาบน้ำเช็ครั่วนะครับอาบน้ำเช็ครั่วให้ดี ดูรอยร้าวให้หมดนะครับถ้ามีรอยร้าวก็ไม่ได้นะครับ เราต้องทำให้เนียบเหมือนกับมันออกมาจาก นู่นเลยฮะเกือบจะโรงงานนู่นแหละฮะ ก็ทำให้ดี ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ลูกค้าเขาก็ต้อง เสียเงินนะครับเสียเงินซ่อมนี่ก็ หลายตังค์นะครับ เรื่องราคาก็ไม่พูดนะครับผมอาจจะ สงสัยก็แนะนำหลังไมค์นะครับ เพราะว่าแต่ละที่พูดเรื่องราคาไปมัน ผมจะโดนด่านะครับผมจะโดนด่าว่าไปเปิดราคาทำให้ระบบ ราคาการตลาดมันเสียนะครับผม สุดท้ายก็จะโดนด่าอยู่ดีก็เลยจะไม่พูดเรื่องราคาแค่นั้นนะครับ ส่วนใครที่ว่าเอ้ยมันซ่อมได้ไหมนะครับ มันก็ซ่อมได้แหละแต่ว่า ท่านต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วยเพราะว่าฝาซ่อมมันจะต้องมีการปาดนะครับ มันก็ต้องมีการปาด หน้าฝาสูบนะครับ เนี่ยบ่าวาล์วเขาจะ บ่าวาล์วเก่าเราจะเอาทิ้งหมดเลยนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ มันทิ้งหมดเราทำใหม่เลยนะครับเหล็กที่ใช้ทำนี่ก็เหล็ก เกรดแข็งนะครับเหล็กที่เขาทำบ่าวาล์วนะครับ มีถามนะว่าที่ซื้อจากที่ไหนนะครับ เยอะครับตามอินเทอร์เน็ต Lazada ทั่วไปนะครับ search คำว่าเหล็กทำบ่าวาล์วมีนะครับผม เจ้าเกรดไหนเกรดไหนราคานะครับ แข็งน้อยแข็งมากนะครับ SKD ก็ KSD อะไรก็มีเยอะครับผม เนี่ย ความสูงนะครับเขาก็จะ เอาบ่าเดิมเป็นเกณฑ์นะครับ อย่างวางลงไปเลยนี่ไม่ได้นะมันหลวม ช่างเขาก็จะ ปาดนะครับให้ได้ มีความโตกว่าประมาณ2จุดนะครับจุดหนึ่งจุดครึ่ง2จุดนะครับ ก็แต่ละวงแต่ละรูไม่เท่ากันก็ต้องจดไว้แต่ละรูแต่ละวงนะครับค่อยสวมลงไป มันต้องทำใหม่นะครับถ้าไม่ทำใหม่นี่ เวลา ใช้บ่าเดิมนะครับไปประกอบเนี่ยมันโอกาสที่เราจะ บ่ามันจะหลุดนะพูดง่ายๆบ่ามันจะหลุด นะครับจะหลุดจะร่วงเข้าหัวลูกสูบได้แต่ว่าเราเสริมใหม่ นะครับตีบ่าวาล์วใหม่นี่ก็ มันจะทำให้แน่นนะครับเริ่มใหม่ที่ดีที่สุด บางคนก็ นะครับ ทักท้วงมาอยู่ว่าเอ้ยเขาหยุดอันนั้นกันแล้วนะเขาเรียกอะไรนะ เขาหยุดตีแล้วนะครับเขาบอกผมมาเขาทุกวันนี้เขาทำเป็นเขาเรียกอะไรนะทำ ไปแช่ไนโตรเจนนะครับเขาบอกไปแช่ไนโตรเจนแล้วก็ ไปแช่ไนโตรเจนแล้วก็พอมันเย็นมากๆนะครับพอเย็นมากๆแล้วมันก็จะหดตัว ช่างเราก็ทำงานชิวๆสบายๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเจาะแบบช้าๆนะครับเราเดินรอบเร็วไม่ได้นะครับเราก็ค่อยทำไป ช่างเขาก็ตั้งเดินออโต้อัตโนมัตินะครับ สบายๆนะครับไม่ซีเรียส นะครับ เอาให้ดูนะครับพอเป็นแนวทางเด้อนะพอเป็นแนวทางสำหรับ ท่านที่สอบถามเข้ามาแล้วก็สนใจอยากจะซ่อมนะครับ ก็ เอาให้ดูนะครับพอเป็นสังเกต ต้องรับสภาพให้ได้นะฝาซ่อมกับฝาถอดฝาใหม่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ฝาซ่อมก็คือฝาซ่อมนะฝาซ่อมมันก็คือว่า ซ่อมแล้วมีการปาดความหนามันจะต้องบางลงนะครับไม่ใช่หนาเพิ่มขึ้นมันหนาบางลงมัน หนาความหนามัน ลดลงมันบางลงลดลงนั่นแหละ นะครับมันจะไม่หนาเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเรามีการปาดหน้าออกไป นะครับแต่ตัวนี้มันทำยากหน่อยตรงที่มันมีเฟือง แล้วก็มีเพลาลิ้นนะครับ มันทำยากหน่อยนะ พอทำยากหน่อยแล้วก็มันก็ มีนะครับส่วนของต่างของเรื่องราคามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าพอทำยากๆนะครับ ราคามันก็จะ แพงขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็จะต่างราคาก็จะต่างจากพวก JO8 ต่างจากพวก T11 ต่างจาก EM M10 M100 เนี่ยต่างอยู่นะ ครับ ราคามันต่างกันอยู่ เพราะว่าพวกนั้นมันแล้วก็เรื่องวาล์วด้วยนะครับ12 วาล์วกับ24 วาล์วเนี่ยราคาซ่อมมันก็ต่างกันนะ มันเพราะว่ามันได้ทำบ่าวาล์วเยอะกว่ากันไงมันราคาก็เลยต่างกันนะครับ บางคนก็จะบอกว่าฝาเนี่ยผม ยาวเมตรหนึ่งเท่ากันเนี่ยทำไมแพง ต่างกันนะครับ เราต้องบวกบ่าวาล์วครับเพราะว่าถ้า12 วาล์วเนี่ยเหล็กที่ทำบ่าวาล์วมันก็น้อยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้า24 วาล์วเหล็กที่ทำบ่าวาล์วมันก็ต้องใช้เยอะขึ้นราคามันก็ต้องแพงขึ้นนะครับมัน เป็นตาม อัตโนมัติของมันอยู่แล้วนะครับผม ก็ สำหรับ ทุกท่านที่ต้องการนะครับสอบถาม เรื่องซ่อมเรื่องราคานะครับอาจจะพูดไม่หมดก็ หลังไมค์นะครับหลังไมค์โทรสอบถามได้ตอบได้ตอบครับตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบนะครับผม ตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบตอบเท่าที่ตอบได้ ไม่อวยนะครับซ่อมได้ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้ ไม่ได้อวยว่า ซ่อมได้หมดนะ มันมีบางฝาบางรุ่นนะซ่อมไม่ได้ก็บอกไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกที่จะซ่อมได้หมดหรอกครับมันก็มีอยู่นะครับ ถ้าเขาซ่อมได้หมดเขาซ่อมกันทั่วประเทศแล้วครับ มันก็มีบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม ต้องยอมรับข้อนี้นะครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะพอมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เราเดินช้าๆไม่เดินเร็วครับผม ถ้าเดินเร็วไม่ได้มันสะบัดมันไม่ตรงนะครับ เหล็กแข็งเกรดดีเลยนะครับแข็งอย่างดีใช้งานได้ยาวนานนะครับ ช่างเขาก็เดินช้าๆค่อยๆเจาะไปนะครับผม ถึงเวลามันก็ตัดอัตโนมัตินะครับ นะ ให้ดูพอสังเขปนะครับการทำงานที่บ่าวาล์ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ